ครับซึ่งนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับก็มีการชื่นชมศักยภาพของไทยที่ทำให้ชาวต่างชาติสนใจเข้ามาลงทุนในไทย และตอนนี้ครับส่งเสริมให้เกิดการจ้างแรงงานชาวไทยกว่า 800 คนครับ นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับชื่นชมศักยภาพของไทยที่ทำให้ต่างชาติสนใจเข้ามาลงทุนในไทย ข้อมูลจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ พบว่าในไตรมาสแรกของปี 2567 นะครับ ต่างชาติลงทุนในไทยรวม 35,902 ล้านบาท ส่งเสริมให้เกิดการจ้างแรงงานชาวไทยกว่า 849 คน สำหรับการลงทุนของต่างชาติที่เข้ามาลงทุน 5 อันดับแรกนะครับ นั่นก็คือญี่ปุ่น สิงคโปร์ สหรัฐอเมริกาครับ จีน และก็ฮ่องกง โดยธุรกิจที่ได้รับการอนุญาตเข้ามาลงทุนนะครับ ก็ยกตัวอย่างเช่น ธุรกิจโฆษณา บริการรับจ้างผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ บริการรับจ้างผลิตสินค้าครับ ธุรกิจค้าปลีกสินค้า และก็ศูนย์กระจายสินค้านั่นเองครับ
โดยรัฐบาลนะครับก็พร้อมผลักดันให้เกิดการลงทุน และสนับสนุนการถ่ายทอดองค์ความรู้ เพื่อพัฒนาขีดความสามารถการแข่งขันของไทยในเวทีโลก แล้วก็เชื่อมั่นนะฮะว่าการลงทุนภาคบริการจากต่างชาติในไตรมาสแรกปีนี้ ก็สะท้อนภาพรวมความสำเร็จที่เกิดขึ้นจากการทำงานของรัฐบาลตลอดช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา ทั้งในเรื่องของนโยบายการทูตเศรษฐกิจเชิงรุกนะครับ การเพิ่มความสะดวกในการทำธุรกิจ การอำนวยสิทธิประโยชน์สำหรับนักลงทุน รวมถึงบรรยากาศทางเศรษฐกิจของไทยในภาพรวมครับ ซึ่งก็พบว่านักลงทุนต่างชาติ ต่างมั่นใจกับศักยภาพของประเทศไทย แล้วก็มีแนวโน้มที่จะมีการขยายการลงทุนในไทยเพิ่มขึ้นอีกด้วยครับ
ใช่